หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้ลาสู เอาเบิร์ดแล้ว เลิศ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  โตเกียวโตเกียว เอาปีแล้ว สวัสดีปีใหม่นะฮะ เอาจบแล้ว เลิศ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  หมดแล้วหมดแล้วสวัสดีปีใหม่นะครับคุณพ่อ เลิศ ปีใหม่แล้วป่ะนี่ ปีใหม่แล้ว กินน้ำครับ ปีใหม่แล้วพี่ยังอยู่ซื้ออยู่ ใช่ กินเหรอ ฮะ เขาจุบปากกันเหรอ ตัวเกี่ยวกับร่างไทยคลิปอยู่ช่วงหลังเนี่ย ลูกต่อกำลังเดาด่ากันอยู่เอากำลังไทยคลิปอยู่
สวัสดีปีใหม่นะคะ
เช่นกันนะขอให้มีความสุขมากนะอายุยืนยาวแข็งแรงแข็งแรงนะปังปังดังๆจ้า
รักนะรักบอสนะ
รักเหมือนกันรักเหมือนกันโอ้ยพี่น้อง จังสีละปีใหม่แล้วกะอะไรกะ ทีมแปรได้บอดีเขากับเอามานำเด้อ
บอสสวัสดีปีใหม่นะครับ
เช่นกันนะเช่นกันนะเช่นกันนะ อะไรกับเก่าก็ทิ้งไปเอาใหม่ๆดีกว่า
ได้อย่างเช่น
ทุกอย่างอะไรไม่ดีเราก็เอาออกไป แค่นั้นแหละ กินไหม เช่นกันนะเช่นกันนะ
บอสครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณมากนะที่ทำงานด้วยกันนะขอบคุณมากนะ
โบนัสแปดเดือน
แปดวันค่ะ
กิจการรุ่งเรืองปัง
ค่ะลูกค่ะ วันสื่อน้องเซี่ยวแห้งพี่น้อง
อ๋อ
ปังปัง
สาธุครับ
อย่าดื้ออย่ามึนหลาย แม็กซ์ดัมพี่น้อง
ครับ
อย่าดื้ออย่ามึนหลายนะดอกพี่น้อง
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงไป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 ให้คนรักเยอะๆนะ
ครับขอบคุณครับ ปังครับ พี่ไม่ดูอะไรไป
มีคนเคยบอสอวยพรหน่อยค่ะสวัสดีปีใหม่
วันนี้สีมามาแบบ
สวัสดีปีใหม่ให้บอสอวยพรนะคะ
ให้พี่เจมีความสุขนะคะแล้วก็เพลงซิงเกิลใหม่ที่ออกนี่ก็ขอให้ดัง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 ปังปังเลยนะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นพ่อไก่ให้เป็นนานๆแล้วก็เป็นบอสที่ดีของหนูตลอดไปแล้วก็ พัฒนากันนักไปน้ำกันนะคะอยู่กันด้วยกันไม่อยากเมื่อไหร่จะให้ไม่อยากให้ไม่อยาก
อย่าหายอย่าหายโอ
รักนะคะรักบอสนะสู้ไปด้วยกันค่ะบอส ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย
เช่นกันเช่นกัน
สวัสดีปีใหม่แม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
Happy New Year นะคะ
ชอบเพลงนี้มาก
อะไรลูก กับคุณนะลูกนะ อะไรนี่
อันนี้ของขวัญ <laughs> ของขวัญแต่ข้าวมาแรกนี่สี่จะลองยู่ ยู่อย่างกับยู่หนาเวทีนะครับก็เลย
ที่จะลองก็หลับพันสิแต่บัวรัวแท้
เปิดรัวอยู่
เออ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Happy New Year ขอบคุณบอสนะครับที่รักและเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนนะครับที่ทำให้พวกเรามีในวันนี้ ครับพี่บอสกับจากที่จังได ปลาได้หน่อยนี่กะ
ก็เป็นนักร้องน้ำบาด
ขอบคุณเหมือนกันเลยนะลูกที่อยู่กับพ่อลูกนะขอบคุณคุณจินจังนะที่
ครับ ครับ
ต่อสู้มาด้วยกันจน
ครับ
ขอบคุณไฮที่ไหวสู้
ยังไง
ว้ายอร่อย
เอาโอ้ยน้องไห้แล้วไห้ เอาไห้แล้วเอาอย่าไห้อย่าไห้
ไม่มันนึกถึงตอนนั้นแหมตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยสูง
ไห้แล้วล่าสุด ไห้แล้วล่าสุด โอ้พี่เพียง
ไม่ตอนเราออกมามันก็มี มันมีกระดิ่งแค่นั้นจริงๆตอนนั้นน่ะแล้วแบบว่า เรามาถึงตอนนี้คือมันมัน มันผ่านมา ค่อนข้างที่จะ ลำบากอยู่ ลำบากอยู่แล้วก็ ซีแกมก็อยู่กับพ่อมาตลอดคุยจังด้วย ตอนนี้เราแบบว่า ไรหนทางสิแม่พี่น้อง อันนี้ไม่ได้เสียใจนะอันนี้ดีใจก็เลยร้องไห้ยี่หลี
โอ้ยน้อง
ที่ช่วยเสียสัวพอเนี่ย
ล่าสุดไห้แล้ว
โอ้ ถ้าเลยละครยังในสูงมันนี่กระได
รักนะครับรักบอสดูแลสุขภาพด้วย
เอาเย็นหนึ่งก็ดิ เย็นหนึ่งก็ดิ
เป็นอย่างนี้ อะไรจะเรื่องเสีย
ให้ก่อนนะเมียปีใหม่เมียโอ
เอาเอาเอา
้
ลาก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 
ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยพักผ่อนให้เพียงพอเห็นงานหลายอย่าหักโหมหัวจักพักผ่อนหัวจัก รับหัวจักนอนน้ำก็เป็นไปเหตุงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าถ้ามือตาขึ้นกับที่เรียนหายตางานพักผ่อนน้ำหาเวลาพักผ่อนเจ้าของให้มันเพียงพอ โอ้ว่างานหลายก็จะ เปล่าแลนออกกระดอกกระเดียหลายพักผ่อนน้ำอันนี้มาถ้ามือตาขึ้นกับเรียนตามตางานล้วน
เออเดี๋ยวละ ก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขปังๆดังๆนะก็เหมือนกันเด้อ เข้ามือเข้าหยามตัวมึงน่ะปีใหม่แล้วนะต้นไม้
หอมแก้มไหมหอมแก้มไหม
น้องแก้ม
หอมแก้มพอพี่เอาไหม หอมแก้มเนี่ย เออ แก้มมา นี่จังน้อง
โอ้ยนะ
เอาหอมใหม่เลยขึ้นน้องน้อง อ๋อ
นั่นแหละก็ไม่มีอะไรก็ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาข้ามปีมันมันมันปีข้ามปีที่สองไหม
ครับ
ใช่ค่ะปีที่สอง
ปีแรกที่เราข้ามกันอยู่ก่อนไหมลูก
อยู่ที่เอ่อ
ใช่
เออ
แมนแมนครับที่ว่างานส่วนตัวน่ะ
ใช่อันนี้อันนี้ปีที่สองแล้วแต่ว่าแต่ละปีมันก็แตกต่างกันไปหมายว่าคนละแบบเนาะ
ใช่
ใช่ละ <laughs> บาสเปิดกินได้มาเดี๋ยวคือไม่ต้องเปิดสัว
แม่ไปตัดความเป็นสีมาใส่ สิไปเปลี่ยนชุดกันไปน้องเสียไปหนาไปที่กันมาดิ
นะคะเจอกันหน้าเวทีนะคะ
โอเคลูกตัวมากแล้วนะตัวมาก เออเพราะอะไรดอกไม่ได้กินดอกมันไม่ได้เปิด <laughs> อวยพรให้ดอกมีความสุขหลายเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็ไปใส่มาใส่กันเดินทางปลอดภัยพี่น้องนะครับผมฝากเบื้องแง่งของเขาตัวเก็บไม่สีน้ำแน่นะครับพี่น้องอย่าทิมอย่าปากันเด้อมีอะไรก็ตำหนิติชมกันได้อะไรไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปนะครับผมอะไรไม่ดีแล้วก็ แก้ไขกันไปแล้วก็ ปีใหม่แล้วเราก็ขอให้เราพูดแต่เรื่องใหม่ๆสร้างแต่เรื่องดีๆด้วยกันแล้วก็ความทรงจำที่ดีนะครับเข้าสีบอ บอสั่งความล้ำค่าแต่ให้เจ้าของแล้วเขารับข่าวว่าแล้วเขาจะเป็นคนใหม่ละกัน อยู่กับสิ่งใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องสาวบึงกาฬสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขอให้ปีใหม่นี้ขอพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเงินทองร่ำรวยความสุขเดินทางไปไสมาไสขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวบึงกาฬสิเอาคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคาท์ดาวน์อยู่กับลูกๆมาให้ พี่น้องเบิ่งจ้ะ เมื่อคืนนี้เพิ่นไปงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็พากันเคาท์ดาวน์อยู่ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มีลูกๆมาอวยพรปีใหม่ให้อั่นบอสบิ๊กเนาะจ้ะ บอสบิ๊กถึงกับน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยน้องซีแกมกับครูชินจังมาอวยพรปีใหม่ สาวบึงกาฬเห็นแล้วสาวบึงกาฬก็ไห้นำจ้ะ ซึ้งคิดฮอดถึงมื้อแรกที่เพิ่นก้าวออกมาเนาะจ้ะ เพิ่นก้าวออกมาเพิ่นมีไผติครูชินจังน้องซีแกมน้องลีโอ บ่ทิ้งกัน ก็จะมีน้อง ซีแกมครูชินจังน้องลีโอเนาะพี่น้องที่เพิ่นออกมานำกันก็จะมีน้องคอปเตอร์นำผู้หนึ่งแต่ว่าอันนั้นเพิ่นก็ได้ออกไปแล้ว คือบอสบิ๊กเพิ่นก็ซึ้ง ซึ้งเพิ่นคิดฮอดมื้อแรกที่เพิ่นก้าวออกมาว่าครูชินจังกับน้องอั่น ซีแกมกับน้องลีโอนี่ประมาณว่า จับมือเพิ่นมานำกันจนมีฮอดซุมื้อนี้เพิ่นก็เลยได้ไห้เนาะพี่น้องเนาะสาวบึงกาฬเบิ่งแล้วสาวบึงกาฬก็ ซึ้งนำเพิ่นจ้ะพี่น้องแอบซึ้งนำเพิ่นก็ขอให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ทีมงานโตเกียวมิวสิคทุกคนลูกเต้าเพิ่นเนาะเด็กน้อยในโตเกียวขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันสำคัญเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สุขร่างกายแข็งแรงแล้วก็ต้องมีเงินมีทองเนาะพี่น้อง ร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ